สวัสดีชาวเน็ต วันนี้เฮียช้างจะพามาเล่นเกม Treasure of Aztec หรือสาวถ้ำนะ ทุน100ปั่นตาละ 5 บาท มาเริ่มดูกันเลย 30 รอบ จะดีไหม ลองดูดิ ไงก็ฝากกดติดตามฝาก Subscribe ด้วยนะ ฝากไลค์ฝากแชร์ ส่วน ใครมีอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ มาหน่อย มาหน่อย เงี้ยก็ปั่นไปเรื่อยเกมสาวถ้ำนี่เป็นเกมยอดฮิตของคนไทยนะ ถึงกับท่านคนไทยตั้งชื่อ เกมเก่าเลยโห คนชอบเล่นมาก มีอะไรดีๆไหมวะ ออกให้หน่อยดิ ฮะ เราต้องไปลุ้น แตกแบบใหญ่ๆตอนมันคูณเยอะว่ะ เกมสาวถ้ำนี่ ถ้าอยู่หน้าธรรมดาไม่ได้เข้า free spin น่ะ คูณสูงสุดคูณ5นี่แหละ ถ้าเฮียจำไม่ผิดนะ ลองดูกันได้ แต่เฮียว่าได้แล้วเราก็ ต้องเลิกนะ เฮียก็ไม่ได้สนับสนุนให้เล่น เล่นเพื่อความสนุกได้ อย่าไปจริงจังกับมันมาก หยอดวันละนิดวันละหน่อยโอเค โอ้โห ล่วงยาวอ่ะนะฮะ ยังไม่มีปังเลย ปั่น30รอบเหลือ4รอบปั่นประมาณ26รอบมั้ง โอ้โห เราเข้าจังหวะไม่ดีหรือเปล่าวะไอ้ห่า มาหน่อย มาหน่อย ไป เหลือ37บาทนะฮะ <coughs> จะเพิ่มเงินก็ไม่ได้ ต้องปั่นได้เท่านี้ มา40บาท โอ้โห สุดเร็วจังวะ เนี่ย ถ้าเราเมื่อกี้ ได้สักคูณ5 40บาท มันก็นั่นนะ200แล้ว แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นน่ะ มา scatter มาก่อน scatter มาก่อน เข้า free spin เลย โอ้โห ไม่เข้าว่ะ เงียบเหงา มา โอ้โห มาน้อย ไอ้ห่าแม่งไม่มาว่ะ โอ้โหเหลือเงินเท่าเดิมไอสัตว์ เอาจะหมดแล้ว มา อย่าไปเฉียดไปเฉียดมาดิวะโอ้โห เราเฉียดมา 3-4 รอบแล้วมั้งใช่ไหมวะชาวเน็ต scatter เราอะ โอ้โหอยากเข้า free spin เอา120ป่ะวะ ได้มา124เพิ่มเงินแม่งเลยหาเหมือน scatter มันกำลังจะมาว่ะ โอ้ หรือแม่งเฮียคิดไปเองวะ ไปหน่อยเอา เฮ้ยมันเริ่มแตกโอเคอยู่นะ เอามา4ตัวแล้วเว้ย มาเพิ่มไหมมาเพิ่มไหมฮะ เฉียวไปเฉียวมาไอ้ห่าน่าจะสุดตรงนี้เอา มี5ตัวเว้ย เอา6ตัวไอ้ห่ามาดูกัน14รอบหมุน ไป อย่างเงียบนะไอ้ห่ารอบนี้ ขอแตกใหญ่ๆหน่อยใน free spin น่ะไอ้ห่า โอ้โห เงียบว่ะ โอ้โหใช้คำว่าเงียบเลยไอ้ห่า14รอบเหลือ5รอบแล้ว ไม่แตกหาอะไรให้กูเลยเฮียเข้ามาทำไมนี่ เอา ไป สะสมคูณบ่หาได้คูณ8โอ้โห มันคูณมันเพิ่มทีละ2นะโอ้โห เอา คูณ10แล้ว เอา480ดอกนี้สวยอยู่มาเอาอีก210มาไหม สุดแล้วว่ะ ได้มาเท่าไหร่วะ758เฮ้ยโอเคอยู่มาอีกรอบนึง มาให้หน่อยมาให้หน่อยโอ้โหสุดแล้วว่ะ ได้มา831บาท แต่มันก็ โอเคอยู่นะ รอบนี้แม่งถึงพันไหมวะ ไม่ถึงก็ช่างแม่มันแล้ว เฮียว่าเข้า scatter แล้วแตก เยอะก็ควรออกนะฮะ อย่าไปฝืนเล่นเลย เอา ไม่ไหลว่ะ โอ้สุดแล้วได้มาทั้งหมด986บาทว่ะ ไงก็ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันชาวเน็ตสวัสดี